ใส่ลงไปเลยจ้า น้ำเดือดแล้วก็ใส่เห็ดลงไปก่อนจ้า เสร็จรวมกันแล้วก็ได้หม้อแกงใหญ่ๆเลยจ้าปะทุกคนเดี๋ยวมาทำความสะอาดให้ใกล้บ้านนะคะ ทุกคนคะมากับเพื่อนสาวสองคนค่ะ มากันสองคน คุยกันสลั่นป่าเลยจ้า ตะโกนก็ตรงนั้นมีไหมตรงนี้นะคะ ถ้าใครอยู่ภาคอีสานอยู่แถวแบบว่าบ้านนอกเมืองก็เข้าใจนะที่แอนพูดนะ มันจะเป็นใบเปรี้ยวๆที่บ้านเรียกใบส้มงวงค่ะอ่าซดไข่ซดมันเลยจ้า ช่วยกันซดจ้ะเพราะว่าข้างนอกอากาศหนาวนะคะ วันนี้อากาศหนาวจ้ะแต่ก็ยังพากันไปไปผจญไข่ซดมันเลยจ้า ช่วยกันซดจ้ะเพราะว่าข้างนอกอากาศหนาวนะคะ วันนี้อากาศหนาวจ้ะแต่ก็ยังพากันไปไปผจญอร่อยกรอบแล้วก็หอมมากนะคะ อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตมีราคาแพงถึงขีดละ เอ่อยี่สิบห้าเจ็ดรสไข่ซดมันเลยจ้า ช่วยกันซดจ้ะเพราะว่าข้างนอกอากาศหนาวนะคะ วันนี้อากาศหนาวจ้ะแต่ก็ยังพากันไปไปผจญแห่งอร่อยนางเป็นแม่ครัวค่ะทำอาหารอร่อยมาก ทุกคนอันนี้ก็กินได้ทุกกินได้ทุกเมนูเลยทุกคนเป็นคนทานง่ายมากๆนะคะ นี่เสร็จแล้วทุกคนจ้าเดี๋ยวมาดูวิธีแกงกันเนาะเพื่อนสาวของเราก็ แกงหน้าตาแบบนี้นะคะ หอมแดงกับพริกนะคะตำจ้ะแล้วก็ด้วยข้าวเบียร์ก็คือข้าวเหนียวแช่นะคะ ทุกคนจ้าเวลาแกงแล้วน้ำจะออกข้นๆนะคะ รสชาติแกงจะออกเปรี้ยวๆนิดๆนะคะ อืมอร่อยว่าชานชาเรลสีเหลืองนะคะ เป็นพันธุ์สีเหลืองค่ะ มี รสชาติอร่อยนะคะเป็นกรอบนะคะ รสชาติทำความสะอาดล้างนะคะ แอนจะล้างทั้งหมดสามรอบนะคะ ก็คือยังไม่ฉีกจะจะยังไม่ฉีกยังไม่หักมันออกนะคะ ทุกคนคะล้างใต้ดอกของเห็ดนะคะ ล้างง่ายมากๆ ก็ฉีกเปิดน้ำลงไปจ้า วันนี้เก็บเห็ดจะจะคุ้มไหมกับการจ่ายค่าน้ำนะคะ เพื่อนทานได้อยู่เพราะว่าจะแกงวันนี้แหละทุกคน เดี๋ยวเราจะแกงทานเลยนะคะ เก็บมาปุ๊บก็แกงปั๊บเลยจ้า เดี๋ยวพาไปกินแกงเห็ดกันเลยค่ะ ทุกคนจ้า เดี๋ยวมาดูวิธีแกงกันเนาะ เพื่อนสาวของเราก็ แกงเอาคลิปน่ารักน่ารักมาฝากทุกคนอีกนะคะ บายบายจ้า นิดหนึ่งแกงเห็ดของเราจะออกเปรี้ยวนิดๆนะคะ เออ อร่อย เสร็จแล้วจ้าทุกคนจ้า แอนจะตักเป็นถ้วยเล็กทานได้อยู่เพราะว่าจะแกงวันนี้แหละทุกคน เดี๋ยวเราจะแกงทานเลยนะคะ เก็บมาปุ๊บก็แกงปั๊บเลยจ้า เดี๋ยวพาไปกินแกงเห็ดกันเลยค่ะเออนะคะ ถ้าใครอยู่ภาคอีสานอยู่แถวแบบว่าบ้านนอกเมืองก็เข้าใจนะที่แอนพูดนะ มันจะเป็นใบเปรี้ยวๆที่บ้านเรียกใบส้มงวงค่ะอ่าทั้งเป็นดอกๆเลยจ้าเพื่อความสะอาดแล้วก็ล้างง่ายนะคะในอ่าตัวว่าชานชาเรลสีเหลืองนะคะ เป็นพันธุ์สีเหลืองค่ะ มีอ่า รสชาติอร่อยนะคะเป็นกรอบนะคะ รสชาติ สวัสดีค่ะแอนนี่พาชิวชีวิตในอเมริกาวันนี้จะพามาผจญภัยกันจ้า เราจะมาเก็บเห็ดกันนะคะ เห็ดชื่อสามสี่นะคะ ประมาณนั้น อ่า น้ำเดือดแล้วค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไปเลยจ้า น้ำเดือดแล้วก็ใส่เห็ดลงไปก่อนจ้า เสร็จแต่เราไม่มีนะคะ เรามีแค่ต้นหอมกับหอมขาวทุกคน มิฉะนั้นวันนี้เราจะใส่ต้นหอมผักชีแทนจ้า ใส่ต้นหอมผักชีนะคะ เห็ดก็ถูกฝนก็เปื่อยแล้วนะคะ สุกมากแล้วอ่ะ บานหมดแล้วทุกคน อ่า อันนี้ของพี่จิ๊บก็ได้เยอะมาอยู่นะคะ ของเพื่อนก็ได้เยอะอยู่ หน้าตาแบบนี้นะคะ หอมแดงกับพริกนะคะตำจ้าแล้วก็ร้อยบาทนะคะ ขีดละเจ็ดร้อยบาทนะคะ ในซูเปอร์มาร์เก็ต ค่อนข้างราคาจะสูงนิดนึงนะคะ แต่ก็ถูกที่สุดสำหรับทุกคนจ้า เดี๋ยวมาดูวิธีแกงกันเนาะ เพื่อนสาวของเราก็แกงใต้ดอกของเห็ดนะคะ ล้างง่ายมากๆ ก็ฉีดเปิดน้ำลงไปจ้า วันนี้เก็บเห็ดจะจะคุ้มไหมกับการจ่ายค่าน้ำนะคะ เพื่อนมาใกล้ๆบ้านนะคะ ทุกคนคะ มากับเพื่อนสาวสองคนค่ะ มากันสองคน คุยกันสลั่นป่าเลยจ้า ตะโกนก็ตรงนั้นมีไหม ตรงนี้เปื่อยๆนิดๆนะคะ ยุ่ยๆนิดๆแล้วนะคะ แต่ยังทานได้อยู่ทุกคน อ่า ล้างวนไปจ้า ได้เยอะอยู่นะทุกคน ออกมาแล้วคือได้เปื่อยๆนิดๆนะคะ ยุ่ยๆนิดๆแล้วนะคะ แต่ยังทานได้อยู่ทุกคน อ่า ล้างวนไปจ้า ได้เยอะอยู่นะทุกคน ออกมาแล้วคือได้เอาคลิปน่ารักน่ารักมาฝากทุกคนอีกนะคะ บายบายจ้า รวมกันแล้วก็ได้หม้อแกงใหญ่ๆเลยจ้าปะทุกคน เดี๋ยวมาทำความสะอาดนะคะ ใส่พริกกระเทียมตำนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวเบียร์เอาคลิปน่ารักน่ารักมาฝากทุกคนอีกนะคะ บายบายจ้า นะคะ ใส่พริกกระเทียมตำนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวเบียร์เดี๋ยวล้างเสร็จแล้วเราก็จะมาทำการฉีกดอกมันออกอย่างนี้เลยจ้า ฉีกเป็นเล็กๆนะคะ ฉีกครึ่งนะคะ ถ้าดอกใหญ่ก็ฉีกสามนะคะ ใส่พริกกระเทียมตำนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวเบียร์ด้วยสวัสดีค่ะ แอนนี่พาชิวชีวิตในอเมริกาวันนี้จะพามาผจญภัยกันจ้า เราจะมาเก็บเห็ดกันนะคะ เห็ดชื่อทุกคนจ้า เดี๋ยวมาดูวิธีแกงกันเนาะ เพื่อนสาวของเราก็แกงอันนี้เป็นข้าวเหนียวแช่นะคะ ที่บ้านเรียกข้าวเบียร์ อ่า ใส่ข้าวเบียร์ใส่พริกแกงลงไปจ้า พอน้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่เป็นดอกๆเลยจ้า เพื่อความสะอาดแล้วก็ล้างง่ายนะคะในอ่าเตอร์นะคะ ถ้าใครอยู่ภาคอีสานอยู่แถวแบบว่าบ้านนอกเมืองก็เข้าใจนะที่แอนพูดนะ มันจะเป็นใบเปรี้ยวๆที่บ้านเรียกใบส้มงวงค่ะ อ่าอร่อย เหมือนเราใส่ส้มงวงใบส้มงวงทุกคนเป็นใบไม้ที่มันออกรสชาติเปรี้ยวนะคะคนเขาจะชอบแกงใส่เห็ดกันนะเออร้อยบาทนะคะขีดละเจ็ดร้อยบาทนะคะในซูเปอร์มาร์เก็ตค่อนข้างราคาจะสูงนิดนึงนะคะแต่ก็ถูกที่สุดสำหรับทำความสะอาดล้างนะคะแอนจะล้างทั้งหมดสามรอบนะคะก็คือยังไม่ฉีกจะจะยังไม่ฉีกยังไม่หักมันออกนะคะทุกคนคะล้างด้วยข้าวเบียร์ก็คือข้าวเหนียวแช่นะคะทุกคนจ๋าเวลาแกงแล้วน้ำจะออกข้นๆนะคะ รสชาติแกงจะออกเปรี้ยวๆนิดๆนะคะอืมรวมกันแล้วก็ได้หม้อแกงใหญ่ๆเลยจ้าปะทุกคนเดี๋ยวมาทำความสะอาดในบรรดาเห็ดเลยนะเห็ดป่านะคะเราก็มาเก็บกันค่ะเป็นมีการแซวนะคะก็คืออยากจะล้างให้มันสะอาดเนาะทุกคนเนาะเพราะว่า ฝนมันตกนะคะแล้วก็เห็ดมันถูกฝนแล้วมันก็มีความแบบ ทุกคนจ๋าเดี๋ยวมาดูวิธีแกงกันเนาะเพื่อนสาวของเราก็ แกงหม้อใหญ่ๆเลยนะคะก็แกงแล้วก็แบ่งกันค่ะแกงก็สูตรสกลนครเลยจ้าเพื่อนเป็นสาวสกลนะคะใส่มะขามเปียกด้วยมีไหมเจอไหมนะคะคือเรามาตอนเห็ดวายแล้วค่ะทุกคนเราต้องมาตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะเดือนตุลาถึงจะมีเห็ดเยอะนะคะแต่ว่าในบรรดาเห็ดเลยนะเห็ดป่านะคะเราก็มาเก็บกันค่ะเป็นหม้อใหญ่ๆเลยนะคะก็แกงแล้วก็แบ่งกันค่ะแกงก็สูตรสกลนครเลยจ้าเพื่อนเป็นสาวสกลนะคะใส่มะขามเปียกด้วยมีการแซวนะคะก็คืออยากจะล้างให้มันสะอาดเนาะทุกคนเนาะเพราะว่า ฝนมันตกนะคะแล้วก็เห็ดมันถูกฝนแล้วมันก็มีความแบบ จ้าใส่เครื่องลงไปจ้ะทุกคนจ้าใส่น้ำปลาร้าน้ำปลานะคะใส่มะขามเปียกจ้าใส่มะขามเปียกลงไปด้วยนะเห็ดก็ถูกฝนก็เปื่อยแล้วนะคะสุกมากแล้วอ่ะบานหมดแล้วทุกคนอ่าอันนี้ของพี่จิ๊บก็ได้เยอะมาอยู่นะคะของเพื่อนก็ได้เยอะอยู่แกงอร่อยนางเป็นแม่ครัวค่ะทำอาหารอร่อยมากทุกคนอันนี้ก็กินได้ทุกกินได้ทุกเมนูเลยทุกคนเป็นคนทานง่ายมากๆนะคะนี่เสร็จแล้วหน้าตาแบบนี้นะคะหอมแดงกับพริกนะคะตำจ้ะแล้วก็ล้างเสร็จแล้วเราก็จะมาทำการฉีกดอกมันออกอย่างนี้เลยจ้า ฉีกเป็นเล็กๆนะคะฉีกครึ่งนะคะถ้าดอกใหญ่ก็ฉีกสาทำความสะอาดล้างนะคะแอนจะล้างทั้งหมดสามรอบนะคะก็คือยังไม่ฉีกจะจะยังไม่ฉีกยังไม่หักมันออกนะคะทุกคนคะล้างสวัสดีค่ะแอนนี่พาชิวชีวิตในอเมริกาวันนี้จะพามาผจญภัยกันจ้าเราจะมาเก็บเห็ดกันนะคะเห็ดชื่อแต่เราไม่มีนะคะเรามีแค่ต้นหอมกับหอมขาวทุกคนมิฉะนั้นวันนี้เราจะใส่ต้นหอมผักชีแทนจ้าใส่ต้นหอมผักชีนะคะใส่เครื่องลงไปจ้าทุกคนจ้าใส่น้ำปลาร้าน้ำปลานะคะใส่ มะขามเปียกจ้า ใส่มะขามเปียกลงไปด้วยนะจ๊ะ ข้าวมันไก่คนละจานกับแกงเห็ดสดร้อนๆคนละถ้วยนะคะอาดเห็ดกันนะคะ เราจะล้างน้ำนะคะ แต่เราตัดขามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ขูดมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เพื่อจะได้ทำความสะอาดง่ายๆค่ะ เพราะว่าเอากลับบ้านไม่ได้จ้า คุณพ่อบ้านไม่อนุญาตนะคะ ทุกคนจ้า เราจะดื้อได้ที่บ้านเพื่อนนะคะ ถ้ายัง